ผมพยายามใช้ชีวิตโดยที่ไม่ต้องมาเสียใจภายหลัง ทั้งชีวิตผมมันก็มีทั้งจุดสูงสุดแล้วก็จุดต่ำสุดกับคนอื่นนั่นแหละ แต่ผมก็พยายามเต็มที่ที่จะไม่คิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ก่อน ว่ามันจะมีทางอื่นไหมที่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่มันเกิดขึ้นในอดีตได้ บางทีถ้าย้อนกลับไปครั้งนั้นถ้าผมคิดเยอะมากกว่านี้ ถ้าผมเลือกทางอื่นเลย ถ้าในค่ำคืนนั้น ผมตัดสินใจจะอยู่ถนนเส้นเดิมต่อไปเรื่อยๆ และไม่ตัดสินใจไปทางลัดที่ไม่เคยไปมาก่อน ไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันคงไม่หลอกหลอนผมจนถึงทุกวันนี้หรอก และผมก็มั่นใจว่าพวกคุณก็เป็นเหมือนกัน เวลาต้องตัดสินใจอะไรสักอย่างก็จะคิดถึงสิ่งตรงหน้า ว่ามีอะไรบ้างมีข้อมูลอะไร มีรายละเอียดอะไรบ้างที่สามารถคิดได้ในตอนนั้น แล้วก็เลือกสิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็ตัดสินใจ และพอทำเสร็จ พอย้อนกลับไปก็จะคิดว่า ทำไมไม่ทำแบบนั้นทำไมไม่ทำแบบนี้ หรือบางทีถ้าเลือกตัวเลือกอื่น ชีวิตคุณก็อาจจะเปลี่ยนไป ผลลัพธ์มันจะเปลี่ยนไปมากขนาดไหน ไม่มีใครรู้เลย เพราะเรื่องราวมันก็ผ่านมานานแล้ว ทางเลือกง่ายๆในการเลือกไปทางซ้ายหรือไปทางขวา มันก็สามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้ บางทีสิ่งที่เกิดขึ้น มันก็เปลี่ยนแปลงมุมมองของคุณไปตลอดกาล สำหรับผมมันมีตัวเลือกหนึ่งที่ผมเคยเลือกไป และผมก็ย้อนคิดอยู่ตลอด ว่าเหตุการณ์ในวันนั้น เพียงแค่การเปลี่ยนแปลงแค่เล็กน้อย ถ้าผมแค่ไม่ทำมัน ทุกอย่างมันคงไม่เกิดขึ้นจนถึงตอนนี้ มันคงไม่ตามหลอกหลอนผมจนถึงทุกวันนี้หรอก ย้อนกลับไปงานที่ผมทำเนี่ยมันเป็นงานที่ต้องเคลื่อนที่ตลอดเวลา แล้วก็ต้องขับรถไปข้างนอกบ่อยๆ แต่ผมจะไม่บอกนะว่างานผมทำอะไร เพราะงานที่ทำเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องราวนี้เลย ย้อนกลับไปเมื่อ สองสาม ปีก่อน ผมทำงานอยู่ที่ฟิลาเดลเฟียแล้วก็อาศัยอยู่ที่ทางตอนใต้ของแม่น้ำที่เดลาแวร์เชอร์รี่ฮิลล์ ที่รัฐนิวเจอร์ซีย์ ตัวผมเป็นคนที่เกิดและเติบโตขึ้นมาในทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของเพนซิลเวเนีย และตรงจุดที่ผมทำงานอยู่ที่ฟิลาเดลเฟียเนี่ยก็เป็นจุดที่ใกล้บ้านที่สุดแล้ว ตั้งแต่ที่ผมย้ายจากบ้านมาแล้วก็มาเรียนที่มหาลัย ผมเลยคิดว่าระหว่างที่ผมทำงานอยู่ที่นี่แวะไปเยี่ยมพวกเขาบ้างก็น่าจะดี แต่พูดถึงการเดินทางมันก็ไม่ได้สั้นนะ ระหว่างฟิลาเดลเฟียกับเพนซิลเวเนียเนี่ยห่างกันตั้งเจ็ดชั่วโมง แต่ก็ถือว่าเดือนนี้ว่าจะไปสักครั้งหนึ่งนะแหละ นานๆทีไปครั้งหนึ่งคงไม่น่าเป็นไรหรอก ระหว่างนั้นผมก็คิดว่าตลอดการเดินทางผมจะพักที่ไหนก่อนดี มีสองตัวเลือก ระหว่างพักที่โรงแรมทางตะวันตกของฟิลาเดลเฟียหรือว่าจะรอแล้วค่อยไปจองรอบหน้าตอนขับผ่านที่นิวเจอร์ซีย์ไปได้ ถ้าผมเลือกตัวเลือกที่สองก็จะไม่ต้องเผชิญหน้ากับชั่วโมงเร่งด่วนของอเมริกาเลยก็จะขับผ่านได้ชิวๆแล้ว ผมเลยเลือกตัวเลือกที่สองเพราะว่าการไม่ต้องเผชิญหน้ากับชั่วโมงเร่งด่วนน่าจะดีกว่า การขับรถกลับไปที่บ้านค่อนข้างน่าเบื่อเลย เส้นทางตลอดการเดินทาง เราแค่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็ตรงไปแค่นั้นเอง ทำอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เส้นทางที่ผมเลือกจะต้องข้ามผ่านแม่น้ำเบนแฟรงกิน จากนั้นก็มุ่งตรงไปที่ถนนหลวงเส้น ไอ สี่เจ็ดหก ประมาณหนึ่งชั่วโมง จากนั้นก็ใช้เวลาส่วนใหญ่เลยนะกับการเดินทางไปบนถนนหลวงเส้น ไอ แปดสิบ เพื่อจะข้ามผ่านไปทั่วทางรัฐเพนซิลเวเนีย แล้วจากนั้นก็จะเหลืออีกหนึ่งชั่วโมงสำหรับการเดินทางไปตรงทางเหนือของถนนเส้น ไอ เจ็ดสิบเก้า ไปที่เอรี แล้วก็ตรงไปที่เพนซิลเวเนียบ้านผม ถ้าจะเกิดว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงที่ทำให้การเดินทางไม่ได้เจ็ดชั่วโมง ก็คงจะเป็นช่วงเวลาก่อนที่จะไปถึงถนนหลวงเส้นที่ สี่เจ็ดหก เพราะถ้าเกิดว่าผมขึ้นบนทางหลวงได้แล้วเนี่ย ผมก็จะเดาได้ว่ากว่าจะถึงบ้านมันจะประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเนี่ยแหละ หลังจากการทำงานหนักต่อเนื่องของผมในช่วงสองปีที่ผ่านมาในนิวเจอร์ซีย์ ผมก็เลยโทรขอบริษัทว่าขอเวลาสักสองสัปดาห์นะสำหรับการพักงาน และพอเขาตอบตกลง ผมก็คิดแล้ว ว่าจะใช้เวลาสักสัปดาห์หนึ่งเนี่ยเที่ยวเล่นไปก่อน และสัปดาห์ที่สองค่อยไปที่เอรี แต่ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปตอนถึงวันพุธ คือในวันนั้นมันมีพายุเข้ามาทำให้ไฟทั้งบ้านมันดับไปหมดเลย แอร์มันก็ใช้งานไม่ได้ ไม่คืนวันพุธนั้นผมต้องนอนตัวเปียกโชกไปหมดเลย อากาศก็ร้อนนะประมาณ สามสิบห้า องศา พอวันถัดมาผมก็เลยบอกพ่อแม่ว่าผมจะออกจากบ้านไวกว่าปกติประมาณ สองสาม วัน และถ้าผมมองย้อนกลับไปในเรื่องราววันนั้นนะ ตอนวันพฤหัสผมน่าจะออกจากบ้านตอนเช้าไปเลย แต่ด้วยการที่ว่าผมก็มีหลายอย่างต้องทำก่อนออกจากบ้าน ไม่ตอนออกมาเวลามันก็เลยช่วงเที่ยงไปแล้ว กลายเป็นว่า ถนนช่วงบ่ายรถมันก็เริ่มติดขึ้นมาแล้ว และตอนที่ขับผ่านออกมาได้ ผมก็เช็คดูเวลา มันก็ผ่านกับเวลาที่ผมคิดไว้มาเยอะอยู่นะ แต่ถ้าพูดถึงสำหรับผมก็ถือว่าโอเคอยู่นะ น่าจะไปทันอยู่ ตอนไปถึงน่าจะพอไปซื้อเบียร์กับอาหารเย็นพ่อกับพ่อกับน้องได้ แต่มันมีปัจจัยสองอย่างที่ผมไม่ได้คิด คือจำนวนคนที่มีไอเดียมากับผมที่เขาออกมาในตอนนั้น กับเหตุผลที่ว่าเส้นทางข้างหน้ามันมีการก่อสร้างถนนขึ้นมา ตั้งแต่ครั้งสุดท้ายที่ผมกลับไปที่บ้าน ถ้าเราพูดถึงไอ้เส้นทางหลวงระหว่างรัฐเนี่ย มันก็ถือว่าเป็นระบบที่เจ๋งมากเลยนะ เราสามารถที่จะขับรถเร็ว เจ็ดสิบ ไมล์ต่อชั่วโมงได้โดยที่ไม่มีอะไรเลย นี่ก็ไปได้เร็วกว่านั้นอีก ถ้าเกิดว่าขับผ่านเท็กซัสตะวันตก มันทำให้การเดินทางข้ามประเทศด้วยรถยนต์เนี่ย มันใช้เวลาน้อยกว่าที่เคยเป็นมาเยอะเลย พ่อแม่ผมก็เคยบ่นไม่หยุดเลย ว่าการเดินทางตอนที่ไม่มีทางหลวงเนี่ย มันใช้เวลาเยอะมากๆ มันมีครั้งหนึ่งที่พวกเขาสองคนจะไปเยี่ยมเพื่อนที่ต่างรัฐที่วอชิงตันนะ ใช้เวลามากกว่าที่เป็นตอนนี้สองเท่าเลย มันก็เจ๋งแหละสำหรับสะพานที่ใช้เวลาในการสร้างทั้งหมดสามสิบห้าปี แต่ว่าตั้งแต่การก่อสร้างเนี่ยมันมีจุดหนึ่ง ที่เหมือนว่ามันกำลังอยู่ในขั้นตอนการก่อสร้างอยู่ ซึ่งสามสิบห้าปีผ่านมาแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่ถูกอะไรเพิ่มเติมเลยนะ มันยังวางที่เดิมเหมือนเดิม ตอนแรกผมก็ขับรถชิวๆนะขับไปเรื่อยๆแล้วจู่ๆระหว่างขับ สายตาผมก็เหมือนว่าไปเห็นป้ายสีส้ม มันเป็นเหมือนป้ายเตือนสักอย่างเลยนะผมมองไม่ทัน แต่ว่าข้างหน้าผมเนี่ยจากถนนสี่เลนที่เราวิ่งกัน ก็ลดลงเหลือแค่สาม พอไปเรื่อยๆมันก็เหลือแค่สอง สุดท้าย แล้วก็เบียดกันจนเหลือแค่หนึ่งเลน น่าจะมีการก่อสร้างนะผมคิดว่า ทางข้างหน้ามันเหลือแค่หนึ่งเลนแล้วก็มีโคนสีส้มถูกพาดไปสุดลูกหูลูกตาเลย แล้วข้างหน้าจากตอนแรกที่รถมันยังขยับกันอยู่เนี่ย มันก็แทบจะนิ่งสนิทเลยนะแล้วก็พอขยับแต่แค่นิดหน่อย แล้วตอนที่หนึ่งชั่วโมงผ่านไป ผมก็ดูแล้ว มันไปได้ไม่ถึงสองกิโลด้วยซ้ำ และพอผ่านไปสามชั่วโมง ท้องผมก็เริ่มหิวแล้ว แล้วตอนมองไปข้างหน้ามันก็มีทางออกสำหรับแวะเข้าปั๊มอยู่ แล้วตอนมองไปข้างหน้าแล้วเห็นว่ารถมันยังติดเหมือนเดิมผมเลยแวะเข้าไป แวะซื้อข้าวแล้วก็หาน้ำกิน แล้วตอนมองไปแล้วเห็นว่าเส้นทางมันยังติดเหมือนเดิมเลย ผมก็คิดแล้ว ว่าระหว่างการเดินทางเนี่ยก็เหลือตั้งห้าชั่วโมงผมก็เลยคิดแล้วว่ากว่าจะถึงบ้านก็คงจะสายกว่านี้แหละ คงจะไปซื้อเบียร์กับพ่อไม่ทันแน่ๆหลังจากกินข้าวเสร็จผมก็ขึ้นรถแล้วก็ขับกลับไปบนถนนเส้นเดิม หลังจากมองดูข้างหน้าประมาณหลายกิโลก็เห็นว่ารถมันยังติดเหมือนเดิมเลย ผมทำอะไรไม่ได้นอกจากรอ รอบนถนนเส้นเดียวจากสี่ที่มันกลายเป็นหนึ่งตอนนี้ และเหมือนว่าเราจะเริ่มเดินทางไวขึ้นนะกลายว่าเคลื่อนที่แปดกิโลเมตรต่อชั่วโมง ตอนขับไปเรื่อยๆเอื่อยๆเฉยๆเนี่ย ผมก็มองไปทางซ้าย เห็นว่าดวงตะวันมันเริ่มลับขอบฟ้าไปแล้ว ผมหยิบมือถือขึ้นมาเปิด จี พี เอส ดูมันจะมีทางอื่นอีกไหมที่มันไวกว่านี้ พวกคุณรู้ไหมมันมีสิ่งหนึ่งที่น่าตลกเกี่ยวกับมนุษย์คือคนแบบเราเนี่ยไม่ชอบนั่งอยู่เฉยๆมันมีการรายงานจากสนามบินว่าผู้โดยสารเนี่ยชอบที่จะไปรอเอากระเป๋าสัมภาระตัวเองตรงเครื่องส่งเลยทั้งที่ความจริงถ้าเกิดว่าเขารออยู่เฉยๆแล้วรอสัมภาระมาส่งถึงหน้าตัวเองน่าจะไวกว่าด้วยซ้ำและถึงไม่รู้ว่าจะพูดไปทำไมนะเมื่อกี้แต่เหมือนว่าอินเทอร์เน็ตจะเข้าข้างผมแล้ว บน Google Map มันมีเส้นสีแดงถูกวาดเอาไว้ จากที่ผมดูเนี่ยมันบอกว่าถ้าผมยังคงอยู่บนเส้นทางถนน ไอ แปดสิบ ก็ขับไปประมาณแปดสิบกิโลถึงจะออกจากถนนเส้นนี้ได้ แต่ถ้ามองอีกทีนึงเนี่ย มันก็บอกไว้ว่า อีกประมาณ ห้าถึงหก กิโลมันจะมีทางออกไปทางใต้ อีกประมาณแปดกิโลจะมีทางออกไปทางเหนือ ก็คิดแล้วไปสองเส้นทางนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่ทำให้ผมไม่ต้องเผชิญหน้ากับไอ้การรถติดแบบนี้ และในตอนนั้นเนี่ยผมก็ขับรถมานานมากแล้วใช่ไหม การขับรถมานานแล้วก็การต้องขับขยับไปทีละนิดทีละนิดเนี่ย ความอดทนตอนนั้นมันก็น้อยด้วยผมเลยตัดสินใจทันทีเลยว่าไปทางซ้ายนี่แหละทางใต้ work สุดแล้ว และถึงแม้ว่าตัวแอปมันจะบอกว่าการไปทางซ้ายมันจะช้ากว่าปกติประมาณสามสิบนาที แต่ผมคิดแล้ว ว่าการได้ขยับแข้งขยับขาหมุนพวงมาลัยบ้าง ก็น่าจะคุ้มกว่าการที่ต้องนั่งเฉยๆแบบนี้ และอย่างที่บอกไปตัวเลือกนั้นมันได้หลอกหลอนผมไปตลอดชีวิต ตอนที่เลี้ยวฉีกออกมาความรู้สึกอารมณ์ผมมันก็ดีขึ้นมาเยอะเลย ป้ายมันก็แจ้งเตือนทำให้ผมต้องจำกัดความเร็วอยู่ที่แค่เจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ความรู้สึกตอนนั้นนะมันกับบินเลยนะ เพราะก่อนหน้านี้ถึงจะไม่มีป้ายแจ้งเตือน ผมกับคนอื่นก็ต้องขับกันแค่แปดกิโลเมตรเองและใช้เวลาทั้งวันขับแบบนั้นนะ เกือบทั้งวันเลย ตอนขับไปทางตอนใต้ประมาณสามสิบนาที ถนนมันก็เริ่มคดเคี้ยวขึ้นมาแล้ว ความสูงมันเปลี่ยนไปมา แล้วก็มีทางโค้งที่มันหักไปหักมา ช่วงสามสิบนาทีแรกตอนหันกลับไป ก็ยังเห็นทางหลวงเส้น ไอ แปดสิบ อยู่นะ และพอตอนขับมาเรื่อยๆและหันหลังกลับไป เส้นทางหลวง ไอ แปดสิบ มันก็ลับสายตาผมไปแล้ว โอเค ตอนนี้ถึงจุดที่ผมบอกว่ายังมีหลายคนที่ไม่รู้ว่ารัฐเพนซิลเวเนียมันใหญ่ขนาดไหน และถึงแม้มันจะมีไม่กี่รัฐที่ใหญ่กว่าเพนซิลเวเนีย ก็ถือว่ามันก็ใหญ่อยู่นะ แล้วคำว่าเพนซิลเวเนียเนี่ยมันก็หมายความว่าป่าไม้ของเพน ซึ่งเป็นจุดที่ผู้คนเรียกว่ามันเป็นพื้นที่ที่มันกว้างขวางสุดลูกหูลูกตา แล้วก็โดดเดี่ยว เหงา แล้วก็วังเวง พวกคุณเคยดูหนังเรื่อง The Blair Witch Project หรือเปล่า หนังนั้นนะที่ประมาณว่า เข้าไปในป่าและหาทางออกไม่ได้ คุณอาจจะคิดว่าเป็นแค่อาถรรพ์ แต่ถ้าคุณลองมาเจอในป่าของเพนซิลเวเนียเนี่ย โห แบบเดียวกันเลย ก็สมมติว่าคุณอยู่ในป่าเพนซิลเวเนียสักจุดจุดหนึ่งและให้เลือกว่าไปทางไหนก็ได้ สามารถเดินได้ประมาณสิบแปดกิโลโดยที่ไม่เจอคนอื่นเลย มีแค่ป่า ไม่มีคน ไม่มีอะไรเลย ป่าโล่งๆ แต่นอกจากป่าแล้วเนี่ย เพนซิลเวเนียมันก็มีเมืองใหญ่อยู่นะ อย่างพิตสเบิร์กและฟิลาเดลเฟีย ประชากรของสองเมืองนี้ก็มากพอที่จะสนับสนุนให้มีการจัดตั้งทีมกีฬาใหญ่ๆได้เลยนะ แต่ถ้านอกจากเมืองที่มีการพัฒนาแล้วเนี่ย ก็ยังจะมีแฮร์ริสเบิร์ก พอร์ตวิลล์ และก็สแกนตัน ซึ่งในพื้นที่ในเมืองนี้มันก็จะมีป่าไม้เต็มไปหมดเลย และเส้นทางที่คุณขับผ่านเนี่ยก็จะมีแต่ป่า ให้ความรู้สึกที่มันเหงาแล้วก็วังเวงมากๆเลย แล้วก็ที่ผมเกริ่นมานานขนาดนี้ก็เพราะว่าถนนแบบนั้นเนี่ย คือเส้นเดียวกันเลย ลักษณะแบบเดียวกันเป๊ะเลยนะกับที่ผมกำลังขับตอนนี้ อย่างที่บอกไปตอนแรกงานที่ผมทำเนี่ยต้องขับรถบ่อย ต้องขับไปขับมา บางครั้งตอนที่ขับผ่านถนนที่มีป่ารอบๆเนี่ย ผมก็คิดในใจนะว่าก่อนที่จะมีถนนตรงนี้ มันเคยมีอะไรมาก่อน เคยมีอะไรบ้างอาศัยอยู่ที่นี่ ผมสงสัยว่าก่อนที่เราจะเอาเครื่องจักรเข้ามาแทรกแซงพื้นที่แบบนี้ มันเคยอยู่อะไรอยู่กันแน่ แต่พูดตามตรงนะ ผมไม่สงสัยต่อไปเลย จากเหตุการณ์วันนี้แหละที่ผมเลี้ยวซ้ายแทนที่จะเลี้ยวขวาไป เส้นทางมันปิดไปมาขึ้นเหนือลงใต้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ขึ้นบนลงล่างไปเรื่อยเลย เส้นทางอะไรกันวะเนี่ย พอขับไปเรื่อยๆป่าไม้มันก็เริ่มรกขึ้น หนาขึ้น และกิ่งก้านสาขาของมันมันก็มาแตะหลังคารถผมได้แล้ว ตอนมองไปรอบๆต้นไม้ก็สูงเกือบยี่สิบฟุตเลยนะ มันบดบังแสงจากดวงดาวบนท้องฟ้าและดวงจันทร์จนมองอะไรแทบไม่เห็นเลย และพอเป็นแบบนั้นผมก็เลยต้องเปิดไฟสูงไปข้างหน้า สงสัยจริงๆนะว่าคนสร้างถนนนี้ขึ้นมาเนี่ย มันไม่คิดบ้างหรอว่าถนนมันจะมืดขนาดไหน ไม่ได้เอาไฟมาตั้งไว้เลย มืดชิบหาย และตอนมองไปข้างหน้านะไอ้เส้นป่าที่อยู่ข้างหน้าผมสีมันก็ซีดไปเยอะมากเลย ดูทรงจะไม่ได้รับการดูแลมานานมากเลยนะเนี่ย แต่พอขับไปเรื่อยๆผมเลยต้องเปลี่ยนจากการขับแค่เลนเดียวมาเป็นขับคล่อมสองเลนแทน เพราะว่ากิ่งไม้จากต้นไม้เนี่ย มันเริ่มเข้ามาในขอบถนนมากขึ้น ต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยเป็นพวกจำทางไม่ค่อยเก่งนะ พ่อแม่ผมบอกว่าตอนเด็กผมมัวแต่นั่งอ่านหนังสือตอนพวกเขาขับรถ ผมเลยคิดว่าเหตุผลในตอนนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ก็ได้ที่ผมต้องเอามือถือขึ้นมาดูบ่อยๆและถึงแม้ว่าเส้นทางที่ผมขับไปเนี่ยมันจะเป็นแค่ทางตรงเนี่ย แต่ต้องหยิบขึ้นมาเปิดดูอยู่ดี และก็ด้วยการทำแบบนั้นเลยทำให้ผมเกือบชนรถคันข้างหน้าแล้ว ถ้าย้อนกลับไปเมื่อกี้แป๊บหนึ่งตอนที่ผมเปิดมือถือขึ้นมาแล้วก็เห็นว่าสัญญาณมือถือผมไม่ค่อยมีแล้ว ผมก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่ามีเหตุฉุกเฉินเมื่อไหร่ผมคงขอความช่วยเหลือไม่ได้แล้วนะเนี่ย แต่ตอนสัญญาณมันเด้งขึ้นมาเนี่ย จี พี เอส ก็บอกว่าผมมาถูกทางแล้ว และจากการเช็คหลายรอบเกือบๆยี่สิบครั้งได้เนี่ยผมก็มองไปมองมาระหว่างมือถือกับถนน และพอจังหวะหนึ่ง ผมก็เกือบเหยียบเบรกไม่ทันนะเพราะมีรถจอดอยู่ข้างหน้าจอดกลางถนนเลย นี่มันมาจอดรถกลางถนนวะถ้าเมื่อกี้เบรกไม่ทันชนเละไปแล้วนะ กันชนหน้าผมกับท้ายรถเขาห่างไม่ถึงห้าฟุตด้วยซ้ำหัวใจมันเต้นไม่หยุดเลยจากการที่อะดรีนาลีนมันฉีดไปทั่วร่างกายจากเหตุการณ์เฉียดตายเมื่อกี้นี้ แต่ความกลัวที่เกิดขึ้นมันก็ถูกแปลเปลี่ยนเป็นความโกรธ พูดตามตรงนะ มันขับรถอะไรของมันวะ มาจอดกลางถนนด้วยนะ ถ้าสองเลนขับผ่านมาก็ชนกันเละเลยนะ นอกจากนั้นรถมันก็ปิดไฟไปทั้งหมดเลย และถ้าเกิดเมื่อกี้ผมไม่ได้เปิดไฟสูงนะถ้าผมไม่ได้มองดีๆเนี่ย รถเราสองคนอาจจะชนกันเละกลายเป็นขี้เลยก็ได้ ระหว่างคิดผมก็รู้สึกถึงชีพจรที่มันเต้นอยู่ที่คอตัวเอง พูดถึงนะผมก็ไม่ใช่ผู้ที่โกรธง่ายหรอกเวลาอยู่บนถนนนะ ผมหายใจเข้า หายใจออก หลายครั้ง รวบรวมสติตัวเอง พยายามไม่ทำให้คนที่อยู่ในรถตกใจ ผมถอยรถไปประมาณยี่สิบฟุตจากนั้นก็เปิดไฟฉุกเฉินขึ้นมา แต่ตอนทำแบบนั้นมันก็มีเรื่องแปลกๆที่ผมสังเกตได้ คือรถข้างหน้าเนี่ยมันถูกจอดตรงกลางเป๊ะๆเลยระหว่างถนน แต่ว่ามันก็ไม่ได้เกินความจริงไปมากนะ มันก็ดูมีเหตุผลมารองรับอยู่ แต่ก็ด้วยการที่ไม่มีใครนั่งมากับผมเนี่ย ผมก็พูดเรื่องในใจให้ใครฟังไม่ได้ถึงความสงสัยที่มันเกิดขึ้นในใจตอนนี้ คำถามมากมายที่มันเกิดขึ้นในหัวตัวเอง และสิ่งที่แปลกเนี่ยคือรถข้างหน้าประตูทั้งสี่ด้านเลยมันถูกเปิดค้างเอาไว้ และตอนตั้งใจมองดีๆเนี่ยก็เห็นว่ามีบางอย่างตกอยู่ตรงที่นั่งเบาะหลัง ซึ่งมองชัดๆเนี่ยก็เหมือนว่าจะเป็นของเล่นเด็กแต่ตอนเห็นแบบนั้นมันก็มีตัวเลือกขึ้นมาในหัวผมสองอย่าง คือจะขับรถต่อไป หรือจะทำตัวเป็นคนดีแล้วออกไปสำรวจดูข้างนอกเพื่อจะมีใครต้องการความช่วยเหลือบ้าง จำที่ผมบอกตอนแรกได้ไหมว่างานที่ผมทำเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในตอนนั้น ซึ่งผมพูดอีกรอบเนี่ยมันก็เป็นความจริงแล้วแหละแต่ก่อนที่คุณจะตัดสินใจ จะตัดสินสิ่งที่ผมจะทำต่อไปนี้นะขอให้คุณฟังก่อน เพราะผมลืมบอกไปว่าก่อนที่ผมจะทำงานเนี่ยผมเคยไปทำงานรับใช้ที่กองทัพสหรัฐอยู่ และความคิดการสั่งสอนเรื่องของการช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยมันถูกฝังรากลึกเข้ามาในสมองผมเรียบร้อยแล้ว แล้วผมก็คิดนะว่าเหตุการณ์ข้างหน้าผม ผมจัดการคนเดียวน่าจะได้อยู่แล้ว ตอนนั้นผมตัดสินใจลงจากรถ เปิดเครื่องทิ้งเอาไว้เปิดฝากระโปรงหยิบไฟฉายขึ้นมา และตัดสินใจเดินไปสำรวจข้างหน้าดูว่าจะมีรถคนอื่นกำลังโผล่มาหรือเปล่าจะได้เตือนทัน แต่ไม่มีอะไรเลย ผมลองตะโกนดูเผื่อจะมีใครในรถตอบกลับมาฮัลโหล ตอนพูดเสร็จผมก็เดินรอบรถไปวงกลมจากนั้นก็ส่องเข้าไปที่ฝั่งคนขับแล้วก็พูดอีกครั้งหนึ่ง มีใครอยู่ไหม ไม่มีอะไรตอบกลับมาเลย ตอนนี้แสงจากรถผมมันก็ช่วยได้เลยแต่ข้างในรถมันยังมืดอยู่ ผมเลยรีบไฟฉายขึ้นมาเปิดดู แต่ก็ไม่เจอใครเลยนะ ผมเลยเดินเข้าไปใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ไปหยุดตรงจุดที่ผมบอกตอนแรกว่ามีของเล่นเด็กตกเอาไว้ ผมหยิบมาขึ้นมาดู มันเป็นตุ๊กตากระต่ายที่ดูทรงแล้วน่าใช้งานมานานมากเลยนะ มันมีรอยเย็บปักอย่างสวยงามเลย เด็กคนนั้นน่าจะชอบตุ๊กตาตัวนี้มากเลยนะ ถ้าเกิดว่าคนพวกนี้รถเขาเสียล่ะ แล้วก็ติดรถกับคนที่สัญจรผ่านไปมา เด็กคนนั้นจะไม่ร้องไห้เลยเหรอ ร้องให้มาเอาตุ๊กตาตัวนี้ไปด้วยหรืออะไรประมาณนั้น ผมปิดประตูข้างและตัดสินใจเดินไปที่ฝากระโปรงหน้า พอเอามือวางไว้ แล้วก็รู้สึกถึงความอุ่นอยู่นะ มันยังอุ่นอยู่เลย มันก็หมายความว่าครอบครัวที่มาเนี่ย เขาก็จอดทิ้งไว้ได้เมื่อไม่นานมานี้เองนะ ผมเดินไปที่ฝั่งคนขับและเช็คดูว่ามีอะไรเสียหรือเปล่า แล้วก็ต้องแปลกใจตอนที่เห็นว่าไอ้ตรงกุญแจเนี่ยมันก็ถูกเสียบค้างไว้ ผมเปิดประตูเข้าไปนั่งเหยียบเบรกสตาร์ทเครื่อง พอทำแบบนั้นเนี่ยเสียงรถมันก็ติดขึ้นมา แสงไฟบนหลังคาก็ติดขึ้นมาแล้ว indicator บอกน้ำมันเชื้อเพลิงอุณหภูมิกับแบตเตอรี่ ทุกอย่างมันสภาพดีมากเลยนะ พอเป็นแบบนั้น ความสงสัยมันก็เพิ่มพูนมากขึ้นเรื่อยๆในใจผม ตอนมองไปทางขวาก็เห็นว่าเป็นกระเป๋าคาดบ่าสีน้ำตาล ผมหยิบมาขึ้นมาและค้นดูก็เห็นกระเป๋าสตางค์ข้างในอีกทีหนึ่ง มีเงินสี่สิบดอลลาร์มีบัตรเครดิต บัตรสมาชิกจิมแล้วก็บัตรคลับของแซม เจ้าของใบขับขี่ชื่อว่าแมรี่วอลเกอร์ เป็นผู้หญิงผมบลอนด์ที่สวยมากๆเลย และดูจากใบวันเกิดก็เพิ่งจะอายุครบสามสิบเมื่อเดือนที่ผ่านมานี่เอง แล้วก็มีรูปภาพอยู่หนึ่งในรูปนั้นเป็นรูปของแมรี่อยู่ใต้ต้นอะไรสักอย่างเลย ใบไม้เป็นสีแดงสลับกับสีเหลือง และในรูปก็มีชายร่างใหญ่คนหนึ่งกอดเธอไว้จากข้างหลัง และตรงตักเธอ ก็มีเด็กตัวน้อยทำผมโพนี่เทลที่ดูแล้วน่าจะเป็นลูกสาวเธอนั่นแหละ ตอนที่ผมดูรูปเสร็จเนี่ย ความขนลุกมันก็เกิดขึ้นทั่วทั้งคอผมเลย ความขนลุกซู่มันแผ่ซ่านไปในกระดูกสันหลัง วันนี้บางอย่างแปลกๆเกิดขึ้นที่นี่และผมไม่ควรอยู่ที่นี่ตั้งแต่แรกเลยด้วย วันนี้บางอย่างเกิดขึ้นกับครอบครัวนี้ ผมเอาทุกอย่างใส่เครื่องในกระเป๋าคาดบ่าดับเครื่องออกจากรถและปิดประตูคนขับ ผมหยิบมือถือขึ้นมาโทรหาตำรวจ แต่แม่งสัญญาณไม่มี ไม่พอใจเท่าไหร่ ผมกดไปที่ปุ่มวางสาย ตัดสินใจเดินรอบรถแล้วก็ไปอยู่ที่ฝั่งของผู้โดยสาร ตอนที่ส่องไฟฉายไป เห็นว่ามันมีใบไม้เหมือนกับว่าถูกเหยียบไปและมันเดินเข้ามาในป่า แต่พูดตามตรงนะผมไม่ได้เก่งพอที่จะรู้ว่าไอ้ใบไม้ที่ถูกเหยียบเนี่ย มันมีคนเข้าไปนานมากแค่ไหนแล้ว หรือรอยนี้มันเกิดขึ้นนานแค่ไหน หรือเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ผมก็ไม่ได้อยากคิดเลยนะ ว่ามีเหตุผลอะไรที่เขาต้องเข้าไปในป่านั้นในเวลาแบบนี้ด้วย ผมหันขวาส่องไฟฉายเข้ามาในป่า แสงสว่างมันถูกส่องออกไปเป็นแค่ระยะสามสิบฟุตจากนั้นแสงจากไฟฉายผมก็ถูกดึงดูดไปในความมืด ท่ามกลางป่าไม้แห่งนี้ ผมฉายไฟกลับมาที่ร่องรอยของใบไม้ที่ถูกเหยียบย่ำ มือข้างซ้ายยังกำตุ๊กตากระต่ายเอาไว้แน่นเลย ความรู้สึกที่ว่าป่าในตอนนี้มันเริ่มใกล้มากขึ้นเรื่อยๆ ผมคิดไปคิดมาว่าทำอะไรต่อดีตอนนี้ สุดท้ายผมก็ตัดสินใจ ด้วยการที่ผมถูกฝึกมาให้ช่วยคนอื่นเนี่ยแต่ความคิดนั้นมันถูกฝังไประบบในหัวผมแล้ว และในป่านั้นผมก็คิดแล้วว่ามีเด็กกำลังหลงอยู่ในนั้น และก็มีพ่อแม่ที่กำลังตามหาลูกของพวกเขา ผมตัดสินใจก้าวเท้าเข้าไปในป่านั้น ตอนที่แสงไฟมันไปส่องโดนอะไรสักอย่าง มันกำลังเคลื่อนไหวในป่า แสงนั่นไปกระทบกับผู้หญิงคนหนึ่ง ผมเห็นแล้ว เธอคือแมรี่วอลเกอร์ แต่เธอ ร่างกายที่มันเปลือยเปล่า ท่าทางการเดินเธอมันผิดธรรมชาติ แขนเธอมันส่ายไปส่ายมาไม่สัมพันธ์กับร่างกายเธอตอนนี้เลย เหมือนกับว่าถูกเชิดตัวอะไรสักอย่าง และร่างกายเธอไม่ชินกับอะไรแบบนั้น ฮัลโหล เสียงเธอพูดออกมา มีใครอยู่ไหม และตอนส่องไฟฉายไป มันก็มีรูปร่างโผล่ขึ้นมาหลังเธอมากขึ้นเรื่อยๆ ข้างหลังเธอเป็นผู้ชายคนหนึ่ง ผมคิดว่าน่าจะเป็นสามีเธอนั่นแหละ จากนั้นก็ตามด้วยลูกสาวเธอ น่าจะเป็นเจ้าของตุ๊กตาตัวนี้แหละ ร่างกายพวกเขาทั้งสามคนมันเปลือยเปล่า ขยับไปมาอย่างไม่เป็นธรรมชาติเหมือนกับถูกเชิด แขนพวกเขามันยกขึ้นไปเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา และข้างหลังพวกเขา มันก็มีมากขึ้นอีก รูปร่างคนมันเริ่มเข้าใกล้มามากขึ้นเรื่อยๆ ถึงจะมองไม่เห็นจากตอนนั้นก็รู้ว่าเป็นคนแน่ๆเลย มันมีเยอะจังวะ เชี่ย อะไรวะเนี่ย ร่างกายพวกเขา รูปร่างพวกมัน มันถูกชักจูงมาด้วยแสงจากไฟฉายผม จากนั้นพวกเขา พวกมันก็พูดขึ้นมาพร้อมกัน ฮัลโหล พวกเขาพูดขึ้นมา มีใครอยู่ไหม อย่างเดียวกัน ทำนองเดียวกัน คำถามนั้น คำถามที่ผมเพิ่งพูดไปเมื่อก่อนหน้านี้ ก้าวถอยหลัง ถอยห่างจากป่าที่ข้างหน้าผมมันเต็มไปด้วยหุ่นเชิด ที่เป็นคน จากนั้นผมก็สะดุดเข้ากับรถของวอลเกอร์ พอผมสะดุดขึ้นมาเนี่ย แสงไฟในมือผมมันก็ส่องขึ้นไปยังความมืดท่ามกลางพุ่มไม้ข้างบน ไม่รู้ว่าตาฝาดหรือเปล่าเนี่ย มันเหมือนความมืดสักอย่าง มันมีเส้นสีดำถูกแทงเข้าไปที่เนื้อของคนเหล่านั้น แมรี่วอลเกอร์ สามีเธอ ลูกเธอ และคนอื่นๆ มันกลับถูกเชิดด้วยเส้นสีดำมันนั้น ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม ผมรีบวิ่งกลับไปที่รถ โชคดีที่เปิดเครื่องทิ้งเอาไว้ ฮัลโหล ผมใส่เกียร์ถอยหลัง โชคดีที่ผมจอดมุมได้พอดี ผมหมุนพวงมาลัยสุด จากนั้นก็เลี้ยวรถ มันหมุนได้เป๊ะเลย มีใครอยู่ไหม ตอนที่ผมขับออกมาผมก็มองที่กระจกหลัง เห็นร่างที่ซีดของแมรี่วอลเกอร์ยืนอยู่กลางถนน มือข้างหนึ่งของเธอมันยกชูขึ้นมา มันแกว่งไปมา ไม่รู้เป็นการเรียกผมกลับไปหรือเปล่าแต่เป็นการบอกลา แต่ช่างแม่งเลยใครสนว่าตอนนี้ เหยียบเต็มคันเร่งกลับไปยังเส้นทางที่ตัวเองขับมาเมื่อกี้นี้ และผมไม่ตัดสินใจจะกลับมองไปอีกเลย โอเค ตลอดช่วงที่ผ่านมามันเต็มไปด้วยม่านหมอก แล้วก็ถึงจุดหนึ่งที่ผมขับกลับมาที่ทางหลวงได้เลย ผมโทรหาพ่อแม่ บอกว่าผมจะกลับไปเลทแป๊บหนึ่งนะอาจจะเลทนิดหน่อย แต่กลายเป็นว่าตอนที่ผมกลับมาเลย ไอ้ถนนตอนแรกที่มันจราจรติดขัดมากๆมันก็โล่งเลยทีนี้ ตอนแรกผมคิดนะ ว่าจะโทรหาตำรวจดีไหมแต่ผมก็ไม่ได้โทร โทรไปจะช่วยอะไรได้ล่ะ คนที่อยู่ที่นั่นไม่มีใครช่วยได้แล้วเขาช่วยอะไรกันไม่ได้แล้วนะ อย่างที่บอกไปตอนแรกว่าผมอาจจะไม่คิดถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น อะไรที่มันผ่านแล้วก็ให้มันผ่านไป อะไรที่เลือกแล้วก็เลือกไป แล้วก็ไม่เคยคิดถึงว่าถ้าเลือกแบบนั้นจะเป็นยังไง แต่ก็มีแค่ครั้งนี้ครั้งเดียว เรื่องนี้แค่เรื่องเดียวเลย ถ้าเกิดว่าวันนั้นผมออกจากบ้านไปแบบปกติเลย ถ้าเกิดว่าวันนั้น ผมไม่ได้หาข้าวกินเลย บางทีตัวเลือกของผมคนออกทางซ้ายเหมือนเดิม บางทีคงจะไปช่วยครอบครัวของแมรี่วอลเกอร์ทันก็ได้ หรือบางทีการช่วยเหลือพวกเขา ตัวผมอาจจะกลายเป็นหนึ่งในเหยื่อคนพวกนั้นก็ได้ เป็นเหยื่อที่ต้องถูกเส้นสักอย่างทิ่มแทงผ่านร่างกาย กลายเป็นหุ่นเชิดของอะไรสักอย่างในป่านั้น และถ้าเกิดว่าผมไปทางขวาล่ะ ไปทางทิศเหนือ ผมจะต้องเจอกับอะไรพวกนี้หรือเปล่า ใช้ชีวิตต่อไปในความจริง และก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกเรา มันมีอะไรแบบนี้ด้วยเหรอ และทุกครั้งนะที่ผมคิดเรื่องนี้ ความคิดสุดท้ายก็จะจบลงที่ตุ๊กตากระต่าย ตอนที่ผมไปถึงบ้านพ่อแม่ ก็เพิ่งรู้ตัวว่าผมยังกำมันเอาไว้แน่นในมืออยู่เลย ผมเคยใช้เวลาแล้วก็คิดนะว่าตลอดก่อนที่มนุษยชาติเราจะสร้างถนนขึ้นมาและมีอารยธรรมเนี่ย การใช้ชีวิตอย่างป่าเถื่อนในป่ามันจะเป็นยังไง มีอะไรบ้างอาศัยอยู่ที่นั่นนอกจากพวกเรา แต่ตอนที่ผมไม่สงสัยเลย แต่ก็ ไม่จำเป็นต้องคิดอะไรต่อเลย เพราะผมไม่อยากติดพันกับเรื่องพวกนั้น และตื่นขึ้นมาด้วยเสียงกรีดร้องจากการฝันร้ายของตัวเอง และต่อไปนี้ ไม่ว่ารถมันจะติดมากแค่ไหน ตัวผมก็จะอยู่บนเส้นทางหลวงต่อไป สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม DarkenStories เองครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังคลิปผมนะครับ แล้วก็ ขอให้ทุกคนมาฟังด้วยกันในคลิปถัดไป และมีอะไรอยากจะให้แก้ไขหรือว่าปรับแต่งอะไรเนี่ย สามารถที่จะคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้ทุกคนจะสนุกไปกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น และหวังว่าจะได้มาฟังกันในคลิปถัดไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ